สวัสดีค่ะทุกคน มิวกี้นะคะ ก็วันนี้นะคะก็ มิวก็มาไลฟ์ให้เพื่อนๆแชร์ไอเดียดีกว่านะคะ เพราะว่ามิวก็ไม่ได้มาไลฟ์นานมากแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ น้องโควิดวิ่งวิ่งวนของเราเนี่ยก็ยังคงออก คึกคักนะคะ กว่าเดิมเนาะตอนนี้ก็แบบวันนึงก็คือหลายหมื่นมากๆเลย ก็เลยเป็นห่วงเพื่อนๆกันนะคะ ทีนี้ก็อยากจะมาแชร์ เพราะว่ามิวเนี่ยก็ได้ทำการศึกษานะคะว่าโควิดอย่างตัวโอไมครอนเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เรารู้ก็คือถ้าเกิดจะเป็นตัวแบบว่า ตัวเดลต้าหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะดูรุนแรงเนาะแต่สำหรับตัวโอไมครอนอย่างเงี้ยจากประสบการณ์ที่มิวได้รับการศึกษาเล่าเรียนมานะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเหมือนอาการแค่แบบเหมือนเป็นไข้หวัดอ่ะจริงๆมันไม่ได้มีอะไรมาก อาการแรก ๆเลยนะ ที่เพื่อนๆจะรู้เนี่ยก็คือหมายความว่า เอางี้ก่อนตั้งแต่ถามว่าติดต่อได้ยังไงนะคะไอ้เจ้าตัว เชื้อโรคตรงนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นเชื้อไวรัสเนาะจริงๆมันก็เหมือนหวัดอะติดอะมันจะติดมาจากสารคัดหลั่งนะคะ ซึ่งมิวถามคุณหมอมาแล้ว คือตอนนี้มันก็อาจจะแรกๆเราจะรู้สึกว่าตกใจมากเฮ้ยห้ามโดนอากาศอยู่ร่วมกันนู่นนี่นั้นใช่ป่ะแต่จริงๆมันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเนาะเพราะว่าผลวิจัยก็ยังไม่ได้มาชัดเจนขนาดนั้น ประเด็นคือการที่เราออกข้างนอกเนี่ยเราก็มีแมสของเราเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องแบบมีแมสเป็นแมสผ้าหน้ากากผ้า แล้วก็แบบเป็นหน้ากากแบบว่าสำหรับทางการแพทย์อะไรเงี้ยอย่างน้อยก็2ชั้นนะคะ แล้วก็ อันเนี้ยหนึ่งถ้าเราไม่เปิดข้างนอกซีซัวนะก็อันเนี้ย ค่อนข้างมีความปลอดภัยในระดับหนึ่งแหละ จากประสบการณ์มิวข้อที่2คือทำความสะอาดแน่นอนมืออะไรทุกอย่าง เพราะว่ามันมาตกตึกอะไรเงี้ยเราไปจับใช่ป่ะมันก็อาจจะติดเราได้ แต่ที่จะติดมันจะติดจากทางไหนก็คือจากทางทวารของเรานะคะ ทวารทั้ง5ก็คือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรเงี้ยก็คือมันจะเข้าได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราโปรเทคตรงนั้นมันก็ไม่มีปัญหา นี่คือสาเหตุที่ทำไมเราจะต้องล้างมือตลอดนะคะ ให้มันสะอาด ล้างมือก็ระวังอีกเหมือนกันเพราะว่ามือจะเหี่ยวนะคะ ได้ของแถมเป็นมือเหี่ยวแทนค่ะ แล้วก็สิ่งที่มันจะมาจริงๆจากสารคัดหลั่งอันนี้อันดับหนึ่งเลย สารคัดหลั่งคืออะไรก็คือน้ำมูกน้ำลาย เสลดเสมหะอันนี้แหละ คือถ้าเกิดว่าคุณไปสัมผัสเขาอันเนี้ยเต็มๆแต่ถ้าเกิดว่าวันที่คุณไม่ได้ไปสัมผัสเขาก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ต้องกังวลมากเกินไปนะคะ เพราะว่า สวัสดีค่ะอุน้องแจ็คค่ะ เพราะว่าหลายๆคนวันนี้จะมาแชร์ให้ฟังเกี่ยวกับแบบ เกี่ยวกับโอไมครอนเนาะเกี่ยวกับ โควิดเนาะโควิดวิ่งวนค่ะ พอรู้สึกว่าหลายๆคนจะมีความกังวลใจ แล้วก็หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองได้รับเชื้อหรือไม่ได้รับเชื้อยังไงนะคะ ค่ะก็นอกจากว่าการดูแลตัวเองนะคะ ที่ไม่ให้ติดจากสารคัดหลั่งแล้วเนี่ยถามว่าเราจะรู้ไหมว่าเราติดไม่ติด อันนี้ก็ขอแชร์แล้วกันนะคะว่า ถ้าเราจะรู้เนี่ยพูดจริงอาการเหมือนแค่ไข้หวัดนะคะสำหรับตัวนี้นะโอไมครอนนะคะโอเคมาก ไข้หวัดเป็นยังไงก็คือเริ่มแรกอาการที่เพื่อนๆจะต้องรู้แน่นอนที่แบบมีความรู้สึกคือ เจ็บคอ เจ็บคอมาก่อน เจ็บคอ คอแห้ง เริ่มเสียงเปลี่ยนนะคะไอ น้ำมูก ถ้าหนักหน่อยก็เป็นไข้ครั่นเนื้อครั่นตัว แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าเราจะรู้ได้ไงเฮ้ยมันลงปอดหรือเปล่าเพราะเรื่องปอดมันสำคัญเนื่องจากว่าไวรัสตัวนี้นะคะมันก็จะเป็น ลงมาที่จมูกเราแล้วก็จะลงมาสู่ปอดเราได้ Good morning ค่ะพี่นิก <laughs> I gonna share something to everyone ค่ะ นะคะก็ หลังถามว่าถ้าจะรู้ได้ไงนะคะก็คือเพื่อนๆไม่ต้องกังวลใจนะคะก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆไข้ขึ้น38เงี้ยอันนี้ต้องกังวลใจแล้วแต่ถ้าคนปกติก็ไม่ต้องกังวลใจมากถ้าเกิดอาการที่มันจะลงปอดคือต้องเป็นไข้ นะคะหายใจไม่ออกหายใจติดขัดแล้วก็จะเหนื่อยง่าย แค่คุณเดินไปเดินมาวนหลายๆรอบอย่างเงี้ยก็ถ้ารู้สึกเหนื่อยเนี่ยก็อันนี้ก็ให้ระวังตัวแหละแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังทำกิจกรรมได้มันจะมีการวัดเนาะว่าปอดอ่ะคุณหายใจได้ยังไงอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ายังอยู่ใน stage ที่โอเคก็ไม่ต้องกังวลใจอะไรมากเกินไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะวิธีการดูแลตัวเองก็คือเคล็ดลับง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าเราออกจากบ้านทุกวันเรามีโอกาสติดอยู่แล้วไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าต่อไปมันก็จะเป็น เขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันหมู่เนาะหรือว่า คอนเซ็ปต์ก็คือว่าทุกคนก็เป็นกันหมดนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราอะมีภูมิแล้วถ้าเกิดว่าเราเคยเป็นเนี่ยพอเรามีภูมิเนี่ยมันก็จะ ไม่ทำให้ชีวิตเรากระทบกระเทือนนะคะเพราะว่าเหมือนเวลาเราเป็นหวัดน่ะถ้าเกิดว่าเราแบบว่า ร่างกายแข็งแรงมันก็จะพลิกฟื้นหายไม่เป็นไรเนาะ สิ่งที่อยากให้เพื่อนๆดูแลก็คือให้เพื่อนๆกลับบ้านนะคะนอกจากว่าการดูแลพวกทำความสะอาดอยู่แล้วกลับบ้านก็ล้างถอดรองเท้าล้างมือล้างขาเสื้อผ้ากระเป๋าเช็ดอะไรให้เรียบร้อยแต่อันนี้ไม่ต้องซีเรียสมากแต่สิ่งที่อยากจะฝากให้เพื่อนๆทำหรือดูแลนะคะก็คือคอค่ะคอสำคัญ สิ่งนั้นก็คืออยากให้เอาเกลือนะคะผสมน้ำอุ่นนะคะแล้วก็หลังจากแปรงฟันเช้าเย็นนะให้กลั้วคออันเนี้ยเกลือมันจะไปฆ่าเชื้อโรคตรงนี้ได้แล้วสิ่งที่สองก็คือน้ำผึ้งผสมมะนาวเกลืออันนี้ขอบอกว่าเป็นเคล็ดลับที่แบบดีมากก็กินไปเลย แล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะเป็นเคล็ดลับมากๆก็คือห้ามเพื่อนๆคอแห้งเด็ดขาดถามว่าทำยังไงถึงจะไม่คอแห้งไม่ยากค่ะก็แค่ทานหรือจิบน้ำอุ่นตลอดเวลานะคะจิบน้ำอุ่น จะเป็นน้ำสมุนไพรหรือน้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือน้ำผึ้งผสมมะนาวก็ได้ที่มิวบอก แล้วแต่สไตล์เราก็จิบให้คอไม่แห้งถ้าคอแห้งทำอะไรก็อมลูกอมถ้าไอก็ยาแก้ไอน้ำมูกก็ยาแก้น้ำมูกแล้วก็ ลูกอมสำคัญแล้วก็มีแบบเป็นที่ฉีดนะคะที่ฉีดเป็นฆ่าเชื้อโรคในคออะไรเงี้ยก็คืออันนั้นก็ช่วยได้ นะคะอันนี้คือการกลั้วคอเนาะแล้วก็กวาดคอแน่นอนค่ะฟ้าทลายโจรของเราเป็นอะไรที่แบบฮอตฮิตมากก็ให้เพื่อนๆเอา1แคปซูลนะคะแล้วก็ผสม เกลือมะนาวน้ำผึ้ง แล้วก็ทำเหมือนตึ๊ดๆๆใส่เป็นถ้วยเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะสวัสดีค่ะพี่เอก นะคะแล้วก็ให้มากวาดคออันเนี้ยกวาดคอเหมือนเด็กอะกวาดด้านซ้ายแล้วก็ล้างมือกวาดด้านขวาก็ล้างมือแล้วก็ ให้มันเหมือนกับว่า ฟ้าทะลายโจรเนี่ย แล้วก็ เกลือน้ำผึ้งมะนาวโซดาไม่ใช่โซดาไม่ต้องนะคะ อยู่ในคอเราแล้วก็เหมือนเป็นการฆ่าเชื้อแล้วก็กลั้วคอออกล้างคอออกอันนี้ก็ใช้ได้ค่ะที่มิวมีความรู้นะคะเพราะว่ามิวศึกษามาค่ะโดยเฉพาะแพทย์แผนไทยนะคะก็จะมีคุณหมอหลายๆท่านนะคะที่มิวได้สอบถามแล้วก็ศึกษานะคะอยากให้เพื่อนๆแบบว่าดูแลสุขภาพกันนะคะช่วงนี้แล้วก็นั่นแหละค่ะก็นอกจากนั้นก็เพื่อนๆจิบน้ำอุ่นแต่ว่าแล้วก็จิบน้ำอุ่นตลอดเนาะแต่ว่ามีอันนึงอันนี้ก็ยังไม่ได้ลองนะนั่นก็คือสูตรที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขอเป๊กหนึ่ง ก็คือเหล้าขาว คือถ้ากลับบ้านน่ะถ้าเพื่อนๆบอกอันนี้คุณหมอบอกมานะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบอกว่ากลัวใช่ไหมก่อนออกก็กลัวไม่ต้องกินนะกินก็ได้แหละอันนี้แล้วแต่เดี๋ยวเป็นลำยองแทนนะคะก็กลัวคอก็ได้กลัวคอ แล้วก็ออกจากบ้านไปแต่ว่ากลับบ้านมาสมมติเราเสี่ยงๆเนี่ยก็ให้กลัวคอตอนเย็นแต่ส่วนนี้ยังไม่ได้ลองแต่อย่างอื่นลองมาหมดแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีความเสี่ยงเนี่ยจริงๆเราก็มียาหลายอย่างเนาะอย่างเช่นถ้าเกิดฟ้าทะลายโจรเนี่ยในกรณีที่เพื่อนๆเป็นแล้ว <laughs> ค่ะมิวสกี้ค่ะเพื่อนๆเป็นแล้วหรือว่ามีอาการที่มีการเป็นนี่คือหมายความว่าแค่แบบมีอาการนะอย่างเช่นแบบว่ารู้สึกเป็นไข้ขั้นเนื้อขั้นตัวรู้สึกเราจะรู้สึกได้ว่ามันแปลกๆอย่างเงี้ยก็กินฟ้าทะลายโจรแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นยาตำรับเดี่ยวเนาะพูดง่ายๆภาษาเราก็คือมันเป็นยาเชิงเดี่ยวคือเป็นยาตัวเดียวซึ่งอันนี้ไม่เคยพูดแล้วล่ะเคยสัมภาษณ์คุณหมอแผนไทยละ เพื่อนๆจะทานได้แบบเต็มที่ก็5วันนอกจากเพื่อนๆจะทานในตัวยาที่เขาผสมมาแล้วเป็นตำรับ ซึ่งอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะที่มิว ทานก็คือจะมียา5ราก5รากนี่ก็คือจะกระทุ้งพิษไข้ตัวนี้กินได้ถ้าเพื่อนๆรู้จักนะคะก็ไปหาซื้อทานได้ก็อาจจะกินเป็นก่อนอาหารหรือหลังอาหารนะคะก็เช้าเย็นก็ได้สำหรับคนที่แบบว่า เป็นผู้มีความเสี่ยงนะคะยังไม่ได้เป็นแต่ถ้าเกิดเป็นแล้วก็อาจจะต้องแบบ3มื้อนะคะแล้วก็มีอาจจะมีอีกตัวนึงเขาเรียกว่ายาขาวนะคะซึ่งอันนี้ก็อาจจะหายากขึ้นมากว่า5รากนิดนึงนะคะยาขาวเป็นอะไรที่แบบเหมือนเป็นบำรุงปอดอะไรอย่างเงี้ยมีอีกตัวนึงคือจันทลีลาอันนี้จะสำหรับคนเป็นไข้เลยนะคะถ้าไม่เป็นไข้ตัวนี้ก็ไม่ต้องทานค่ะแต่ว่าหลักๆก็ถ้าหาสามัญประจำบ้านมากๆเลยก็คือฟ้าทะลายโจรเพื่อนๆก็ทานไปเลยถ้ารู้สึกมีอาการนะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนก็ได้ประมาณเช้ากลางวันเย็นก็ได้ครั้งละ 2-3 เม็ดกินเข้าไป แล้วก็ทำตามที่มิวบอกข้างต้น รับรองเลยว่าทุกอย่างโอเค คุณจะปลอดภัยแล้วก็อย่างมิ้วเคล็ดลับหนึ่งที่ดูรอดพ้นทุกอย่างรอดพ้นได้คือเวลาเราเป็นไข้เนี่ยก็ไม่ต้องอาบน้ำหรือเช็ดตัวเอาหรือทำให้เราอะเหงื่อออกแต่อีกนิดนึงค่ะนี่แชร์เลยเพราะว่าน้องมิวก็คือปล่อยให้เหงื่อออกทั้งตัวแล้วเป็นไงคะแพ้ค่ะเพราะว่าเหงื่อมันคือสิ่งสกปรกใช่ไหมคะแล้วเราก็ไม่เช็ดออกเพราะเราก็รู้สึกว่าอ๋อมันดีไงมันเหงื่อออกใช่ไหมเราจะรู้สึกดีแล้วเราก็ไม่เป็นไข้แต่ว่าจริงๆพอเหงื่อออกเสร็จเพื่อนๆก็ต้องเช็ดออกนะคะหรือเช็ดตัวเนาะให้มันเย็นแล้วก็ จะได้ไม่เป็นเชื้อโรคให้กับเราอีกแล้วก็มีนิดนึงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปตรวจแล้วPCR อย่างเงี้ยแล้วเจอค่าอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเจอค่ามันจะมีค่าตัวหนึ่งจำไม่ได้ว่าคือค่าอะไรสักอย่าง something เห็นคุณหมอบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเกิน40ก็แปลว่า สมมุติถ้าเกิดว่าเพื่อนๆติดแล้วนะไม่ต้องกังวลเพราะว่าประมาณ10วันอย่างเงี้ยก็โอเคถ้าอยู่ hospital หรือว่า home isolation หรือว่าดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านก็ได้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพ้นไหมก็จริงๆตอนนี้คุณหมอบอกว่าไม่ต้องตรวจแหละตอนออกไม่ต้องตรวจก็คือแค่10วัน14วันเนี้ยก็โอเคแล้วแต่ ถ้าคุณไปตรวจก็ยังพบว่าคุณมีอยู่ก็แน่นอนเพราะว่าคุณมีเชื้ออันนั้นอยู่ในตัวแล้วประเด็นคือคุณน่ะเป็น stage ที่ไม่ได้ไปแพร่คนอื่นคุณก็สามารถใช้ชีวิตอยู่กับคนอื่นได้นะคะเพียงแต่ว่า มิวมั่นใจเลยว่าคนที่เป็นแล้วเนี่ยเขาจะมีความระแวดระวังแล้วก็รักษาตัวเองมาก แล้วถามว่าคำถามว่าแล้วทำไมจะอยู่บ้านหรือจะอยู่ hospital นะคะซึ่งตอนนี้ก็คือจำนวนประชากรผู้ป่วยค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะถ้าไปอยู่ hospital ไม่ได้ถามว่าอยู่บ้านสำหรับเพื่อนๆถ้าเกิดว่ามีห้องเดี่ยว นอนคนเดียวได้ก็จบแหละแล้วก็อาจจะต้องมีคนส่งข้าวส่งน้ำหน่อยแต่ว่าประเด็นอยู่ที่อะไรคะอยู่ที่ห้องน้ำค่ะถ้าเพื่อนๆบอกว่าได้ห้องน้ำเดี่ยวจะดีมากเพราะว่าการจะติดเนี่ยมันจะติดอยู่ตรงห้องน้ำเนี่ยแหละในการที่ใช้ต้องทำความสะอาดเพราะว่าสารคัดหลั่งที่บอกน้ำมูกน้ำลายเสลดจะอยู่ตรงนั้นนะคะก็แยกขยะสักเล็กน้อยนะคะอันนี้สำคัญมากแล้วก็ถามว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้จะต้องเตรียมตัวอยู่ hospital ไปยังไงอันนี้ก็มีความจำเป็นเนาะมีความสำคัญเพราะว่าการที่อยู่ hospital ข้อดีคือว่าเพื่อนๆก็ไม่ต้องอยู่กับใครนะคะมีคุณหมอคอยดูแลโดยการที่ฮัลโหลแต่ว่าเขาก็จะแบบมีวัด ชีพจรมีตรวจความดันมีอะไรอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติอันนี้โอเคแต่ประเด็นคือสิ่งที่เราต้องการที่สุดเพราะว่าเราไม่รู้นะคะว่าปอดเราเป็นอะไรปอดของเราสำคัญมากนะคะปอดของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็ต้องมีการเอ็กซเรย์ปอดถูกไหมคะว่ามันลงปอดแล้วหรือยัง คือถ้าเกิดมันไม่ลงปอดไม่มีปัญหานะคะ protect อย่าให้มันลงปอดนะคะอย่างที่บอกเล่าอาการไปแล้วว่าถ้าจะลงปอดเป็นยังไงนะคะแล้วถามว่าฟาวิถ้าเกิดเขาให้เนี่ยก็ถามว่าก็ถ้าเกิดจะกินก็กินสำหรับคนที่เขากลัวหรือว่าป้องกันแต่ถ้าเกิดสายยาไทยมีอยู่แล้วแล้วเราจะรู้ตัวเองเนาะก็ไม่ต้องทานก็ได้นะคะเพราะว่ายาทุกอย่างก็จะมีผลต่อตับไตไส้พุงของเราหมดนะคะ แต่ว่าถ้าทานก็แนะนำไม่ใช่แนะนำคือเป็นโดสนะคะ50เม็ดก็คิดดูว่ากินยังไงครั้งแรกก็กินไปเลย9เม็ดนะคะกินยาวๆกันไปค่ะ แล้วก็ถ้าไป hospital ทำยังไงนะคะไม่มีอะไรเลยทุกอย่างชีวิตดีนะคะสิ่งที่คุณต้องเตรียมก็คือคุณจะต้องเตรียมเสื้อผ้า จานชามแก้วน้ำเพราะว่า เขาจะมีกาน้ำให้คุณซึ่งคุณจะต้องกินน้ำอุ่นตลอดเวลาแล้วก็จะอย่างที่บอกว่าเกลือน้ำผึ้งมะนาวโซดาไม่ใช่โซดาไม่ต้องเกลือน้ำผึ้งมะนาว อันนี้ให้เตรียมไปเลยนะคะสำหรับไปดูแลตัวเองยาทงยาไทยอย่างเงี้ยเราก็เตรียมไปกินของเรา ลูกอม แก้เจ็บคอคือแบบทุกอย่างที่เป็นแบบว่าของส่วนตัวนะคะก็อันนี้ก็ให้เตรียมไปเพราะว่าถามว่าชีวิตมันก็ไม่ได้แย่มั้งเพราะว่าสมัยนี้เนาะมีอินเทอร์เน็ตมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อาจจะแค่เงาเงาเบื่อๆสิ่งหนึ่งที่เราจะรักก็คืออิสระนะคะและที่สำคัญคือแสงแดดแสงแดดและสองเราค่ะอันนี้สำคัญมาก ก็ อยากจะบอกว่าจริงๆถ้าเพื่อนๆแบบว่าออกมาเดินเดินวิ่งวิ่งอย่างเงี้ยเหมือนกับไม่รู้นะดูให้ร่างกายมันดูแข็งแรงอ่ะให้มันโดนแดดอ่ะแค่นี้ชีวิตก็ดีแหละ ก็ เป็นกำลังใจให้กับสำหรับทุกคนนะคะสำหรับทุกคนที่เป็นหรือไม่เป็นเราไม่รู้เพียงแต่ว่าสมมติถ้าเกิดว่าเรามีอาการแล้วก็แบบว่าจัดการกักตัวเองดีกว่าหรือว่า protect ไม่ให้ไปเผยแพร่นะคะทายาทอสูรกับคนอื่นเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ แต่ว่าก็ไม่อยากให้นอยหรือว่าคิดมากเกินไปเพราะจริงๆอาการมันไม่ได้มีอะไรเป็นแค่ไข้หวัดหลายๆคนก็คงคิดว่าฉันเป็นแล้วล่ะแต่ว่าฉันไม่รู้ตัวนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ มีอาการมากมายนะคะก็อย่างที่บอกว่า ปฏิบัติตัวอย่างที่มิวเล่าข้างต้นนะคะมิวก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอให้เราผ่านจุดนี้ไปด้วยกันแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอ นางพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ทุกท่านนะคะเป็นผู้เสียสละมากๆประทับใจมากๆเลยนะคะแล้วก็ ขณะที่เราแบบใช้ชีวิตอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่าจริงๆอ่ะ พวกท่านที่ดูแลพวกเราดูแลคนผู้ป่วยอ่ะแบบเหนื่อยมากนะสมมติอย่างไป hospital ใช่ไหมทุกคนก็เข้า10วันออกแต่คุณหมอคุณนางพยาบาลไม่ได้ออกนะจ๊ะก็อยู่ตรงนั้นยาวๆไปค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะแล้วก็ทุกคนช่วยกันดูแลตัวเองนะคะซึ่ง มันง่ายมากนะคะที่จะดูแลตัวเองให้เราแข็งแรงหนึ่งถ้าเราแข็งแรงเราช่วยดูแลคนรอบข้างแล้วเราไม่เป็นภาระให้กับโลกนะคะก็ โลกเราก็น่าอยู่ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็เดี๋ยวมิวจะเอาไลฟ์นี้ก็ไปใส่ใน YouTube ด้วยนะคะก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Milky Story เป็นช่อง YouTube ของมิวกันหน่อยนะคะแล้วก็อันนี้เป็นFacebook นะคะซึ่งก็เป็นชื่อว่า Bunique Travel ค่ะเราไว้เจอกันใหม่นะคะวันนี้ Milky Lady บุญงานไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ